ลายคนนะครับก็กำลังสับสนนะครับว่าแมกนีเซียมระหว่างตัวที่จุดไฟกับที่ใช้กินคือตัวเดียวกันไหมผมจะบอกว่าคนละตัวกันครับสำหรับแมกนีเซียมที่เราสามารถทานได้นะครับอันนั้นก็คือเป็นแมกนีเซียมที่อยู่ในรูปแบบที่เป็นอาหารเสริมครับเราสามารถซื้อตามร้านขายยาร้านขายอาหารเสริมนะครับอันเนี้ยเขาก็จะใส่กันครับก็คือแมกนีเซียมกลุ่มนี้รับประทานได้อย่างไม่มีปัญหาครับและปลอดภัยครับและถ้าหากใครครับที่เผลอทานแมกนีเซียมที่จุดไฟได้เข้าไปครับเพราะคิดว่ามันก็เหมือนกันและคิดว่าการทานเข้าไปช่วยทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นแล้วก็ผลที่ตามมานะครับเมื่อแมกนีเซียมที่จุดไฟเมื่อเราทานเข้าไปเสร็จปุ๊บจะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหารครับเกิดแก๊สแล้วก็สารเคมีที่อันตรายครับจะมีผลทำให้กระเพาะอาหารของเราครับเป็นแผลและลำไส้ของเราก็เป็นแผลด้วยเหมือนกันครับซึ่งค่อนข้างอันตรายและรุนแรงครับและนอกจากนี้ยังมีผลต่อระบบประสาทนะครับทำให้มีอาการสับสนวิงเวียนครับแล้วก็หมดสติได้ครับถ้าหากใครนะครับที่ต้องการทานแมกนีเซียมเพื่อช่วยในการนอนหลับนะครับก็แนะนำได้เลยครับว่าควรที่จะหาซื้อตามร้านขายยาครับหรือว่าตามร้านขายอาหารเสริมนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้รับแมกนีเซียมรูปแบบรับประทานที่ปลอดภัยแล้วครับ